งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
กศน.ตำบลคลองใหญ่ ขอนำเสนอข้อมูลเพื่อการประเมินคัดเลือก กศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ 2565 กศน.ตำบลคลองใหญ่ ตั้งอยู่ณ บ้านคลองจาก เลขที่ 234/4 หมู่ที่ 9 ตำบลคลองใหญ่ อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวสุธีรา แก้วเกษตรกร ครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอคลองใหญ่ กศน.ตำบลคลองใหญ่ มีบุคลากรในการขับเคลื่อนงานตามภารกิจดังนี้ 1. นายไพศาลทองโชติ ตำแหน่งครูกศน.ตำบล 2. นางสาวสุวินชาขนอนกุล ตำแหน่งครูศูนย์การเรียนชุมชน ด้านที่ 1 ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher บุคลากรมีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ในการพัฒนาความรู้เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพ มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐาน พร้อมทั้งวิเคราะห์ข้อมูลบริบท สภาพปัญหา และความต้องการ ความจำเป็นที่เกี่ยวข้อง เพื่อประกอบการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของสำนักงานกศน.มีการจัดทำข้อมูลในระบบ การจัดรากฐานข้อมูล เพื่อการบริหารจัดการของสำนักงานกศน.ให้เป็นปัจจุบัน มีการวิเคราะห์สภาพปัญหา การสำรวจความต้องการของผู้เรียน เพื่อจัดวิธีการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมาย มีการจัดทำแผนการเรียนการสอนรายสัปดาห์ แผนการจัดการเรียนรู้ออนไลน์ บันทึกการเรียนรู้ และจัดทำข้อมูลลงทะเบียนของผู้เรียน มีการจัดทำปฏิทินการเรียนการสอนทั้งภาคเรียน และแจ้งให้ผู้เรียนทราบโดยทั่วกัน ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 รับผิดชอบนักศึกษา หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน 63 คน มีนักศึกษาในความรับผิดชอบ เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน คิดเป็น100%มีนักศึกษาเข้ารับการทดสอบการศึกษาระดับชาติหรือ NNET คิดเป็น100%ด้านที่ 2 สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In กศน.ตำบลคลองใหญ่สามารถดึงดูดความสนใจ มีความเป็นสัดส่วน และปลอดภัย มีการจัดสภาพแวดล้อมโดยยึดหลัก 5 ส สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณ์นิสัย และสร้างนิสัย ผู้ใช้บริการเกิดความรู้สึกเป็นมิตร มีความสุขในการเข้าใช้บริการ มีการแสดงข้อมูลสารสนเทศ ตามบริบทของกศน.ตำบล ที่เป็นปัจจุบัน เอกลักษณ์ อัตลักษณ์ ของตำบลตามบริบทของพื้นที่ มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่หลากหลาย ที่เกิดจากการเรียนรู้ มีโต๊ะ เก้าอี้ คอมพิวเตอร์ มีเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้สำหรับผู้เรียน เช่น สื่อการเรียนรู้ออนไลน์ ในการสร้างจุดเช็คอินสำหรับผู้ใช้บริการ มีการจัดทำรหัส QR Code เพื่อใช้ในการศึกษาเรียนรู้ข้อมูลต่างๆ มีการจัดทำมุมแหล่งเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียน และผู้รับบริการ เช่น ด้านเทคโนโลยี การส่งเสริมประชาธิปไตย การส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต คุณภาพการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ ด้านที่ 3 กิจกรรมการเรียน การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activity คุณภาพการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัยและมีประสิทธิภาพในการให้บริการ กศน.ตำบลคลองใหญ่จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยใช้การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน และกลุ่มเป้าหมาย มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น ห้องเรียนออนไลน์ การจัดทำ QR Code เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา ด้านที่ 4 ภาคีเครือข่าย ร่วมจัด ส่งเสริม สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership ภาคีเครือข่ายร่วมจัดส่งเสริม สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ มีภูมิปัญญาท้องถิ่น แหล่งเรียนรู้ และภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ ร่วมวางแผน ร่วมจัดกิจกรรม ร่วมนิเทศ และประเมินผลการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีอาสาสมัครกศน.ตำบล อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ร่วมส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ของกศน.ตำบล ได้อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ มีการจัดทำบันทึกข้อตกลง ความร่วมมือ หรือ MOU ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ และเอกชน ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ด้านที่ 5 มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation
กศน.ตำบลคลองใหญ่ มีการใช้เทคโนโลยีด้านพลังงาน โซลาร์เซลล์เพื่อการศึกษา มาประยุกต์ใช้ในกิจกรรม การจัดการเรียนการสอน เพื่อให้ชุมชนเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีการทดลองพัฒนาโดยใช้กระบวนการปฏิบัติที่ดี เพื่อสร้างนวัตกรรมที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชน อีกทั้งให้ประชาชนลดรายจ่ายในการใช้พลังงานทดแทน เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน และเนื่องด้วยการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ของประเทศไทยในปัจจุบัน กศน.ตำบลคลองใหญ่ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบออนไลน์ โดยใช้ระบบบริหารจัดการเรียนการสอนออนไลน์ Google Meet เพจ Facebook Line ในการเผยแพร่ข้อมูลผ่านระบบออนไลน์ ผ่านทางช่องทางต่างๆให้กับนักศึกษาที่ไม่สามารถมาพบกลุ่มได้ และเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 กศน.ตำบลคลองใหญ่ มีส่วนร่วมในการส่งเสริม การดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปลูกผักสวนครัว การแปรรูป และเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้า โดยใช้เทคโนโลยีโซเชียลมีเดีย ทำให้คนรู้จักสินค้ามากขึ้น ส่งผลให้มียอดจำหน่ายสินค้าของคนในชุมชนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และเพิ่มรายได้ให้กับคนในชุมชน
กศน.ตำบลคลองใหญ่ ขอจบการนำเสนอข้อมูล เพื่อการประเมินคัดเลือก กศน.ต้นแบบ 5D Premium ประจำปีงบประมาณ 2565 เพียงเท่านี้ขอขอบพระคุณครับ